อืม แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ป่นปลาดุกครับ ไม่เผ็ดรสชาติพอดี เผ็ดมากก็ไม่ได้ บัตเตอร์เฮดกรอบๆยิ่งเราศึกษาไปเรื่อยๆยิ่งกินเผ็ดยิ่งไม่ดีครับ เราต้องกินแบบพี่น้องชาวจีนชาวญี่ปุ่นกินจืดๆไว้ ไม่งั้นเราจะเป็นโรคไตครับ แต่
เสียงกับเสียงบนฟ้าเลยเหรอ
ลดโซเดียมลง นะครับ
อือหืออืมหนู ยังกินยา กินเลยเยอะหลังอาหารไม่เป็นไรหรอก จะจะหมดละ อีกสามครั้ง
ชอบ เห็ดนางรมนึ่งอร่อยครับ กินเป็นผักนะครับแซ่บพี่น้อง
อันนี้โชว์เกิน
กินดู กรอบครับบัตเตอร์เฮดแซ่บๆ อื้อหือ แซ่บขนาดนั้น
อร่อย ฝีมือตัวเอง ฮะ เอาว่าอีกเหรอ ฮะ เอาไปอีกเหรอเอ้า แต่หนูมันชอบ
สับ เอาเลยลูกเอาเลย ชอบก็กิน
อ้าวไม่กินหัวเลยเนี่ยเนอะ กรอบ <coughs> พี่พีทำไมไม่มากินข้าว ไม่บอกกินข้าว หนูเดินขึ้นไปเรียกพี่พีกินข้าวหน่อยไปลูกปะ เดินเรียกพี่พีกินข้าวหน่อยไป เอาโทรศัพท์ไว้นี่แหละ ไปสอบได้ของ
มื้ออื่นมันจะเข้าในเมืองอยู่ไปซ้อมบอลเนี่ย ซ้อมฟุตบอลกลับมาอยู่ค่ายต่อ บ่ไปบ่ได้
นอนโรงเรียน
อืม
<coughs>
อืมอร่อย
อ่ำเลยมั้ง
มาพี่อยากกินเลย
กับข้าวไง
หลายอย่างเลย เอาแซ่บ มาเลยพี่พริกมาแล้ว
มัน
เอาเลย
อย่างนี้
เอา
<laughs>
เอานี่
เอากินข้าวกึบ
กินให้แม่หน่อยเร็วๆ
สิบบาท
<laughs> สิบบาทป้ากินข้าวยังสิบบาท โอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับอิ่มนะครับผม ขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ตลอดติวเลย